สามหนองค่ะ มีพิธีกรที่ท่านเตรียมไว้นะคะเดี๋ยวเรียนเชิญเลยนะคะสำหรับการแนะนำขบวนนะคะ
เชิญเลยนะครับ เราจะได้แนะนำขบวนของท่านให้ถึงของชุมชนเลยนะครับ ให้ถึงวิถีของชุมชนนะครับ ถ้าเป็น เจ้าหน้าที่เทศบาลหรือ ท่านที่ทำงานอยู่ในพื้นที่นะครับ ก็จะได้สะดวกให้ความรู้กับ ผู้ชมนะครับ แล้วก็พ่อแม่พี่น้องเรานะครับขอเรียนเชิญนะครับ
ค่ะเทศบาลตำบลสามหนองก็เป็นขบวนที่ 6 นะคะ ที่เคลื่อนเข้ามายังบริเวณสนามนะคะ
ลำดับต่อไปนะครับขอเรียนเชิญทางพิธีกรนะครับ ในการแสดงชุดต่อไปนะครับขอเรียนเชิญครับ
แต่งบุญปาท้ายเขา เชิญเจ้ามาโฮมเต่าอย่าพากันขี่ที บุญคุณล้านตั้งแต่กี่บุญคุณล้านตั้งแต่กี่ให้พากันหักษา ดอกสันแล้วพี่น้องเอ๋ย กับขบวนแห่บุญคุณลานเทศบาลตำบลสามหนองปีนี้ เป็นความร่วมแรงร่วมใจ ของชาวเทศบาลตำบลสามหนองทั้ง 6 หมู่บ้าน ซึ่งนำขบวนแห่ ท้องถิ่นท้องที่หน่วยงานและภาคประชาชน ซึ่งนำโดยท่านไพรัตน์นามบุญเรือง นายกเทศมนตรีตำบลสามหนอง พร้อมด้วยคณะผู้บริหารรองนายก ฝ่ายสภา ประธานสภาเทศบาลสมาชิกสภาทั้งสองเขต หัวหน้าส่วนราชการ ปลัดเทศบาลและนำชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้าน โดยท่านวินัยคารณะกำนันตำบลหนองนาพร้อมด้วยผู้นำทั้ง6ชุมชน พี่น้องอปพรพี่น้องอสมและ เยาวชนลูกหลานมาร่วมสืบสานผ่านขบวนฟ้อนรำในครั้งนี้ ซึ่งวันนี้เรามามากกว่า100ชีวิต มาร่วมสืบสานบุญประเพณีบุญคุณลานในครั้งนี้ ขบวนฟ้อนและขบวนของเราผู้ถือป้ายเทศบาล นางสาวทันสุดาผลศิลป์ ผู้ถือป้ายคำขวัญเทศบาล นายธวัชชัยพิลาพันธ์และนางสาวสุวัจนีสีน้ำเงิน ผู้อัญเชิญพระบรมฉายาลักษณ์ นายธีรยุทธ์การุณและนางสาวนิตยาชัยสิงห์ ผ่านพุ่มเงินพุ่มทองนายวินธาดากุลวงศ์และนางสาววีรยาการจนสาร ขบวนธงได้รับความร่วมมือจากพี่น้องอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน เทศบาลตำบลสามหนอง ธิดาขวัญข้าว นางสาวยศยาแก้วหลวง ซึ่ง ขบวนของเรา ได้จอดให้ทุกท่านได้เยี่ยมชมอยู่บริเวณด้านนอก พี่น้องเอ้ย อ่อนซ่อนน้ำอ่อนซ่อนป่า อ่อนซ่อนดินอ่อนซ่อนหญ้า อ่อนซ่อนฟอนอ่อนซ่อนแห อ่อนซ่อนพี่น้องสามหนองผู้แขนน้อยๆผู้แขนน้อยๆสัมมาฟอนอ่อนงามแท้น้อพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็เป็นการไร่รำนะครับ วิถีชีวิตของพี่น้องชาวอีสาน ผ่านท่ารำซึ่งประเพณีบุญคุณลาน ชาวภาคอีสานจัดขึ้นในบุญเดือนยี่ตามประเพณีอีสานของทุกปีนะครับ ซึ่งคำว่าลานก็คือสถานที่นวดข้าว ส่วนคำว่าคุณลานก็คือเพิ่มให้เป็นทวีคูณ หรือพี่น้องบอกว่าเอาเข่ามาโฮมกันให้มันเพิ่มพูนขึ้นมันสิได้หลายๆนะครับ อันนี้คือเป็นวิถีชีวิตของพี่น้องชาวอีสานบ้านของเรา ตอนนี้นางรำของเรานะครับ ก็ได้ถ่ายทอดท่ารำแสดงความพร้อมเพรียง ความสมัครสมานสามัคคีของคนในชุมชน ซึ่งเป็น วิถีชาวอีสาน มีแต่ความฮักแพง มีแต่ความช่วยเหลือเกื้อกูลกันถอยที่ถอยอาศัยหักแพงแบ่งปัน เป็นวิถีชีวิตของพี่น้องบ้านเฮาบ่มีขายอยู่หม่องใดครับพี่น้องบ่มีขายอยู่หม่องใด เป็นมูลมั่งเป็นสิ่งที่ปู่ย่าตายายของเฮานะครับ ได้สั่งสมได้ สืบสานถ่ายทอดมาให้กับลูกกับหลานพี่น้องบ้านเฮาได้สืบกันต่อไป ความสวยงามที่ผ่าน ท่ารำที่ท่านกำลังชมอยู่นี้ เป็นการผสมผสานของพี่น้องในชุมชนทั้ง 6 หมู่บ้าน อย่าสลืมเคียงหิบเมืองอีสานบ้านพ่อแม่ ให้เจ้าแว่เมื่อบึงบานมาห่วมสร้างแปลงซอยกันลาเอ้ย